สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามคุณตาหล่อนพี่น้องคุณตาหล่อนฝันน้อยๆพี่น้องฝันเห็นยายที่ตายแล้วพี่น้องเพิ่นเลยตีเป็นเลขอายุของคุณยาย และการหนึ่งในนั้นพี่น้องลูกสาวคุณตาหล่อนเพิ่นถือเลขงวดที่ผ่านมา37ตรงๆงวดนี้พี่น้องคางคกมาให้เลขอีกแล้วพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นเลขลาวเด้อค่ะเด้อลาววันนี้วันศุกร์ พอหลอนปัดปิดล้างใส่ไม่เนาะแม่ FC เอ
อ๋อ ไม่นะว่าแค่นั้นแต่ว่าฝันนี่
้ยเห็นว่ารอก็ได้ <laughs> เห็นว่ารอก็ได้พี่น้องเอ้ย
ฝันบ่ได้ฝันเพิ่นบ่ได้บอกเลขดอก แต่ว่าเพิ่นฝันว่าเห็นเขาจับยายอยู่เฮียนนี่จับแม่เนี่ย
จ้า จ้า
แต่ว่าแม่เพิ่นตายแล้ว มาเป็นหมู่มีแต่แม่ยิ่งดอก เอามาจับเพิ่นมาแล้วมาปลงเพิ่นไว้ ปลงไว้แล้วเพิ่นไป นั่ง ส่องหาหมอหมอเข้าบ้านเนาะเดี๋ยวเบิ่งส่งเพิ่นนะ
จ้า
แต่ว่า บ่ได้เลขดอกเพิ่นได้เลขขี้คันคากอยู่ที่บอกเลขขี้คันืคากนี่ล่ะ
อ ม
แต่ว่าฝันเห็นผู้เฒ่านั่นล่ะจูงกันมา
แล้วแม่เจ้าอายุเท่าไหร่ล่ะอะไรร้อน
เอาเพิ่นได้83ปีเด้
ห่านก็เอาอายุเพิ่นตัวจ้ะ
ตอนเพิ่นตายนั่นน่ะ
เอออายุเพิ่น83
เออ83ตอนเพิ่นตาย
อืมจ้ะ
นั่นล่ะเนี่ย เพิ่นเอา มีแต่ผู้เฒ่าผู้หญิงล่ะจับกันมาหลายคนอยู่
จ้ะ เอาแล้วบัดนี้อันเลขกินข้างนี่เป็นมาจังไดจ้ะ
บ้านเลขบ้านนี้ได้เลขขี้คันคากน่ะ มันฮอดดังก๊อกๆเพิ่นก็ไปจับมาเบิ่งซะล่ะเนาะ พ่อใหญ่ท่านนี่ล่ะจับมาก็ได้
อืมจ้ะ
ก็เห็นอยู่นำกันอยู่นี่ล่ะ <laughs> มันก็เป็นโตจั่งซั้นล่ะเลข เฮาเบิ่งก็ว่ามัน73หรือ75ไปจั่งซี้เดะล่ะไปเบิ่งนั่นล่ะ
อ๋อพอหลอนเห็นอยู่ในอันท้องขี้คันคากกันบ่จ้ะ73บ่พ่อ73กับ75
เออ เออ เออส่ำนี้แหละ
นี่เลขบริฟันเด้อพี่น้องเลขตัวนี้เลขสองคู่นี่เลขบริฟัน
คือ เลขคางคก
เลขคางคกบ่รู้ว่าต่างจังหวัดเรียกขี้คันคากพี่น้องแต่ว่า
เออเรียกขี้คันคากเออ
บ่รู้ว่าอันภาษา
อันนี้อายุผู้เพิ่นตาย83 ปี
อ๋อจ้ะ เออฝันก็คือฝันน้อยๆนะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ เออฝันจั่งซี้ล่ะ ลางคนสิแกล้งแล้วยังว่ามันหนาวคักแล้วยังได้ฝันอยู่ยังว่าอยู่
อืมก็เอา
เขาจับเขามันจับแม่อยู่เรือนมาเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตอนเพิ่นตายเพิ่นได้อายุ83ปีตอนเพิ่นตาย
อ๋อบ่แน่ดอกเพิ่นอาจจะเป็นอายุของเพิ่นก็ได้ไหมจ๊ะ
เออมันฝันบ่ได้เลขแต่ว่าเป็นจั่งซี้ล่ะ
อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ
แนวนำก็ได้ทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดได้หยังก็ได้
จ้ะ แม่นๆอยู่
เอาส่ำนั้นล่ะ
หนาวบ่เจ้านะ
โอ้เย็นบ่มันหนาวเย็นเย็นเลย
เย็นจ้ะ
เย็นปวดกระดูกกระเดี่ยว
แม่นๆจ้ะขนาดหนูก็ยังปวดเลยจ้ะ
เออ
ตื่นเช้ามาเอ้าคือปวดกระดูกแท้มื้อนี้วะ
เออมันเย็น
เลยตื่นมาเลยเอาน้ำร้อนประคบ
ตอนหัวค่ำแต่เว็นมันสิลมเนาะลมบักคัก
จ้ะ
บัดค่ำมาพันเย็นมันห่มผ้าก็บ่อุ่นเป็นได้ทีเนี่ย เอ้ย
แล้วมื้อเช้ามันบ่มีแดดเนาะจ้ะเนาะมื้อเช้าบ่มีแดดแม่พี่น้องอ้าวพี่น้องเฮาก็เว้าไปตั้งเด้อพ่อหลอนพี่น้องพ่อหลอนเพิ่นฝันน้อยๆพี่น้องฝันเห็น
เออ เนี่ย
แม่ของเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วพี่น้อง ฝันว่าเขาเจ้าจับยายบ่จ้ะ
เออจับมา
เพิ่นก็เลยตีเป็นอายุของแม่คุณตาหลอนนี่คือ83พี่น้อง ส่วน73กับ75นี่เป็นเลขขี่คันคากพี่น้อง
อืม
ถ้าเป็นภาษากลางจะเรียกคางคกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ้านแม่อังดาคนอีสานก็ขี่คันคากเนาะจ้ะเนาะ
อ๋อเขียนค่ะ
เอิ้นคือกันแล้วกับลาวเด้อจ้ะ ลาวก็เอิ้นคือกันขี่คันคาก
เออเขียนค่ะ
แต่บ้านหนูกินได้เด้อจ้ะ
โอ้บ้านหนูก็กินแล้วผู้ลางคนเขาก็กินคือกัน
บ้านหนูกินได้จ้ะขี่คันคากจ้ะ
อืม
เลขกับเพิ่นมีอยู่3คู่เด้อพี่น้อง ข้างบนจะเป็นเลขอายุของคุณ
คุณยาย
ยายคุณแม่ของคุณตาหลอนที่เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นก็เลยตีเป็นเลข83พี่น้อง ส่วน73กับ75คือเลขขี่คันคากคือเลขคางคกเด้อพี่น้องเด้อมันห้องออกออกออกแล้วจับขึ้นมาติพ่อ
แม่น
จับขึ้นมาอะไรเพิ่นเห็นเลขอยู่ในอัน
มันท้องมันน่ะนะ
อยู่ในท้องไหมเจ้าพี่น้องเป็น73 75พี่น้องคือได้ยินข่าวลูกสาวอันงวดที่ผ่านมาได้เลข37น้ำขี่คันคากมาจ้ะ
นี่ตัวเก่ากันนี่ละ
เนี่ยเลขอยู่นำเขียนกากตัวนี้ล่ะ
อ๋อ จ้า เพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นจับเนาะจ้ะเนาะจับมาแล้วเพิ่นเห็น
กับผู้เก่านี่ล่ะจับก็ได้
อ๋อก็เลยเห็นน้ำกันเหมือนบ่จ้ะ
เออเพิ่นว่าถ่ายไว้อยู่นำเพิ่นก็มีเด้ล่ะ
เออเพิ่นก็เลยถ่ายไว้
ถ่ายบ่กันก็ถ่ายเด้
อ๋อและได้ซื้อบ่งวดที่แล้วเห็น 3773นี่
ได้เด้เพิ่นได้อยู่ เพิ่นถืออยู่
นั่น
เพิ่นถืออยู่
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นกัดพวกเก่าพวกเก่าจับอีกคือเก่าล่ะ
จ้ะ
เพิ่นว่าเจอไว้อยู่นั่นเพิ่นฮ้องไปหั่นละว่า
เมื่อกี้แม่ของดามาทันอยู่ด้วยจ้ะมาทันอยู่อันขี่กันคากแล้วมาจ้ะอันข้างคกกันนะ
อ่า เจ็ดห้านั่นน่ะเออ
เออ อันงวดที่ผ่านมาลูกสาวของคุณตาหลอนเพิ่นกระถือ3773พี่น้อง
อ่า
เลขจากคางคกไปเลยพี่น้องเอ้ย กับเดี๋ยวก็บอกกินคากเดี๋ยวก็บอกคางคกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องหัวสองภาษาพี่น้อง สรุปนะคะ เลขของคุณตาหลอนพี่น้องฝันเห็นแม่ที่ตายไปแล้วพี่น้องเพิ่นก็ตีเป็นเลขอายุ 83ปี
อายุเพิ่นได้ 83ปี
ส่วน73กับ75เป็นเลข
คางคก
คางคกเด้อค่ะเด้
ขี่คันคาก
อขี่กันคาก อันนี้ตำลาวเด้อพี่น้องเด้อวันที่
ตัวเก่านี่ล่ะมันออกของผู้นี่ล่ะหาก้อนกับตัวนี้ล่ะเขาก็ถือ
28 พฤศจิกายน 68 ตัวเก่านี่บ่พอ
แม่น
ตัวเก่าที่ผ่านมาพี่น้องคางคกตัวนี้ให้โชคมาแล้วพี่น้องอ้าวขอบคุณคุณตาหลอนหลายๆที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับคุณตาหลอนนะคะ
แต่ว่าพอนำหาตัวมันอยู่ว่าสิเอาตัวให้เบิ่งบ่
กล้วยไปจ้ะแม่ FC เอ้ยเบิ่งเด้อกล้วย มาเบิ่งกล้วยว่ามันแก่บ่ไปจ้ะ กำลังเลยจ้ะเนี่ย กำลังขึ้นใหม่ก็มีหลายจ้ะกล้วย ในกกมันยัง มาแขวงบ่จ้ะ เนี่ย ขึ้นเต็มเลยจ้ะ อุ้ยทางนั้นสุกแล้วจ้ะกล้วยสุกแล้ว แก่แล้วตุ๊ดนะ ป้าแม่ FC เห็นบ่จ้ะสุกแล้วตอนนั้น แก่แล้วตัวนี้ เบ่งคักแล้วจ้ะสุกแล้ว โอ้โหสุกคาต้นเลยจ้ะสุกไปแล้วหนึ่งลูก โอ้เบ่งขนาดเลย เดี๋ยวจะให้พ่อบ้านมาตัดเอาไหมจ้ะ ว่า บ่ได้เพิ่นบ่ได้เข้ามานี่ไหมจ้ะ เพิ่นบ่ได้เข้ามาเบิ่ง เบิ่งเด้อจ้ะแม่ FC พุ่นน่ะ เวกคักอะไร สุกแล้วเดี๋ยวจะให้เพิ่นมาตัดไหมจ้ะ พุ่นเครือนั่นก็จะพุ่นพี่น้องเครือนั้น อันนั้นกำลังขึ้นใหม่ แต่อันนี้โอ้ใกล้แล้วจ้ะ ใกล้จะได้กินแล้วตัวเนี้ย นี่จ้ะ เป็นกุ้งปลาอยู่จ้ะกล้วย เป็นกล้วยหอมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ กล้วยหอมหน่อยจะว่ากล้วยไข่กับบ่แม่นมาจ้ะ ว่ามันเป็นกล้วยหอมแต่มันเป็นกล้วยหอมน้อยๆเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านจ้ะแต่แม่ของด้าจะให้พ่อบ้านมาตัดพี่น้องเพราะว่าเครือนั้นมันสุกแล้ว สุกแล้วลูกนึง นี่ก็เป็นปลาพี่น้องแล้วแล้วหายแล้วหน้าแล้วสิให้เพิ่นมา ทางปลาตรงนี้มาจ้ะ ใส่มาทางปลาตรงนี้ นี่ว่าสิให้เพิ่นมาเฮ็ดกระต๊อบน้อยไว้แม่นบ่จ้ะ เฮ็ดกระต๊อบไว้ต้นมะม่วงมาจ้ะนี่ เวลาแม่ของด้ามาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็สิมาอยู่ตรงนี้พี่น้อง มันเงียบสงบดีพี่น้องถ้าอยู่ในบ้านมันวุ่นวายไหมจ๊ะอยากมาอยู่แบบนี้มันเงียบเนี่ยก็พากันมาปลูกข่าตะไคร้ไว้พี่น้อง ว่าเสียอย่างเดียวตรงนี้มันจะเป็นถนนพี่น้อง แม่ FC มันก็สิมีรถแล่นแม่นเนาะถ้าเป็นเสียงคนเสียงหยังสิเงียบไหมจ๊ะเพราะว่ามันอยู่อันนี้ แต่ถ้าเสียงรถเสียงหยังก็สิรำคาญในจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แต่พูดถึงว่าถ้ามาอยู่ในนี้ แม่งดาว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเหมาะเลยจ้ะเพราะว่ามันเงียบไหมจ๊ะเงียบสงบดี แบบนี้เลยจ้ะ ผมมันเป็นหมกบมะม่วงพี่น้องอยู่ต้นมะม่วงนี่ สิให้มาแขวนเป้แขวนหยังได้